สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด วันนี้มานาก็มานั่งทานข้าวในสวนเช่นเคยนะคะ วันนี้มานาทำ แกงแดงไก่มาทานนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ แล้วเราค่อยกลับมาพูดคุยกันค่ะ ในคลิปที่แล้วมานาก็ได้พูดถึงความสัมพันธ์กับนาร์ซิสซิสต์นะคะ ว่ามีสองอย่างนะที่มานาฝากให้คุณผู้ชมช่วยจำนะคะ เพราะว่าเราจะมาพูดคุยกันต่อในเรื่องนี้นะคะ หวังว่ายังคงจำกันได้นะคะ มานาขอพูดทวนนะคะ เรื่องแรกก็คือว่าความสัมพันธ์กับนาร์ซิสซิสต์เนี่ยมีแต่รับกับรับ หมายถึงนาร์ซิสซิสต์เป็นคนรับคนเดียวเท่านั้นค่ะ แล้วคนอีกคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ด้วยกับนาร์ซิสซิสต์จะเป็นคนที่ต้องเสียผลประโยชน์อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ มีแต่ให้แล้วก็ให้แล้วก็เสียก็เสียนะคะ แล้วอย่างที่สองนะคะก็คือว่าวงจรความสัมพันธ์ของนาร์ซิสซิสต์เนี่ยไม่ว่าจะมีกับแฟนกับเพื่อน แบบไหนยังไงก็ตามนะคะ เขาก็จะมีวิธีเดียวกันเลยก็คือมีสามขั้นตอนนะคะ ขั้นแรกคือ love bombing ขั้นที่สองคือ devalue และขั้นสุดท้ายก็คือ discard นะคะ วันนี้มานาก็เลยจะมาพูดต่อนะคะว่าถ้า narcissist มีความสัมพันธ์กับคนอื่นเนี่ยจะเป็นยังไงนะ อันนี้คือขอพูดเฉพาะความสัมพันธ์กับแฟนนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมากนะ รองจากความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่ลูกนะคะ ทีนี้ความสัมพันธ์ที่ narcissist มีกับคนอื่นเนี่ยที่ว่าเป็นแฟนกันเนี่ยมานาขอแบ่งออกเป็นสามประเภทนะคะหนึ่งก็คือความสัมพันธ์กับคนปกติสองคือความสัมพันธ์กับคนที่ตกเป็นเหยื่อ และสามความสัมพันธ์กับ narcissist ด้วยกัน วันนี้มานาขออนุญาตพูดแค่ข้อหนึ่งกับข้อสองก่อนนะคะ คือความสัมพันธ์กับคนปกติ แล้วก็กับคนที่เป็นเหยื่อแค่นั้นนะคะ เพราะว่าแค่นี้ก็ยาวแล้วนะคะ ขอไปพูดในคลิปหน้านะคะ ระหว่างความสัมพันธ์ narcissist กับ narcissist ด้วยกันนะ ทีนี้เรามาดูกันว่าคนปกติกับคนที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยต่างกันยังไง ทั้งๆที่เขาก็มีความสัมพันธ์กับ narcissist เหมือนกัน แล้วก็เจอ วงจรความสัมพันธ์สามขั้นด้วยกันเหมือนกันนะ ที่บอกว่ามี love bombing devalue แล้วก็ discard นะคะ เรามาเริ่มกันที่ความสัมพันธ์ของ narcissist กับคนปกติก่อนนะคะ อย่างที่บอกไว้เลยนะ ตามวงจรใช่ไหมขั้นแรกเนี่ยเขาจะทำการ love bombing ก่อนนะคะ ทีนี้คนปกติเนี่ยเวลาเจอ narcissist ทำ love bombing ใส่เนี่ยเขาอาจจะหยุดตรงนี้เลยก็ได้ ไม่คบต่อเพราะว่า เขามีความรู้สึกว่ามันเยอะไปอ่ะ มันเวอร์ไปมันเขาอาจจะถึงขั้นรำคาญด้วยนะแบบไม่ชอบใจอะไรเงี้ยเพราะว่าการดำเนินไปของความสัมพันธ์แบบที่มัน healthy หรือแบบที่ปกติแบบที่ควรจะเป็นเนี่ยก็คือการที่อะไรอะไรมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปใช่ไหมคะค่อยๆทำความรู้จักกันค่อยๆเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะแล้ว แรกๆเนี่ยด้วยความที่ว่ายังไม่สนิทกันนะยังไม่ได้รู้จักกันดีมากพอคนปกติเขาก็จะมีการยั้งๆเอาไว้บ้างใช่ไหมคะเช่นถ้านัดเจอกันก็คือจะนัดเจอกันไม่บ่อยจนเกินไปนะไม่ใช่แบบว่าทุกวันอะไรเงี้ยต้องเจอกันทุกวัน หรือว่า โทรหาไม่บ่อยคือไม่ใช่ว่าโทรทั้งวันโทรทุกวันโทรทุกเวลาอะไรอย่างนี้นะคือมีการเคารพพื้นที่ส่วนตัวของกันและกันนั่นเองนะคะมีความเกรงใจให้กันและกันนะจะไม่มา เซ้าซี้จู้จี้เจ้ากี้เจ้าการ หรือว่ามาซอกแซกอะไรในชีวิตของอีกคนนึงนะใช่ไหม แต่ narcissist เนี่ยในช่วง love bombing เนี่ยเขาจะจี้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 ตัวเองไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเองจี้จี้คนที่ตัวเองชอบ คือจะหมั่นโทรหาเช้าเย็นกลางวันดึกดื่นแค่ไหนก็จะโทรจะหมั่นเท็กซ์วันละเป็นหลายๆรอบนะคะเท็กซ์ทั้งวันเลยนะหรือว่าชอบโทรมาหาดึกๆดื่นๆนะอย่างคนบางคนปกติเนี่ยเวลาเขาจะโทรหาใครเขาก็จะคิดว่าเอ๊ะมันดึกไปแล้วหรือเปล่าคนนั้นเขาอาจจะนอนแล้วไหมหรือว่าจะไปรบกวนเวลาส่วนตัวเขาใช่ไหม narcissist ไม่สนค่ะด้วยความที่อยากจะคุยนะคะอยากที่จะ อย่างที่บอกนะทำ love bombing ใส่คนเนี้ย bombing ก็คือการทิ้งระเบิดจะต้องทิ้งระเบิดแบบว่ากระจายเลยนะเพราะฉะนั้นจะดึกดื่นแค่ไหน narcissist ก็จะโทรหาค่ะและเผลอๆอาจไปหาถึงหน้าบ้านด้วยนะคือเวลาคนที่ไม่รู้จักกันไม่สนิทกันหรือต่อให้สนิทก็เถอะนะถ้าจะไปหาใครที่บ้านเราควรจะแจ้งให้เขาทราบล่วงหน้าใช่ไหมคะ narcissist ไม่ค่ะไปเลยค่ะแล้วก็ไปโทรบอกว่าเนี่ยยืนรออยู่หน้าบ้านนะเปิดประตูหน่อยสิจะเที่ยงคืนจะตีสองก็จะทำค่ะคือไม่มีการเคารพสิทธิส่วนสิทธิส่วนตัวของคนอื่นนะคือจะก้าวก่ายตลอดเวลา ไม่ปล่อยให้ เขาได้มีเวลาเป็นส่วนตัวเลยนะหรือว่ามีกรณีที่ narcissist ได้ไปหาคนนั้นที่บ้านอาจจะไปตั้งแต่ตอนกลางวันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จะอยู่บ้านเขาจนดึกจนดื่นจนจนเขาเริ่มมองว่าจะกลับบ้านไหมเนี่ยเมื่อไหร่จะกลับบ้านฉันจะไปนอนแล้วอะไรอย่างนี้นะคือ ทำตัวแบบ เหมือนเสียมารยาทนะหลายๆทีเนี่ย คืออย่างที่บอกนะคะ narcissist ทำอย่างนี้เนี่ยทำทั้งหมดที่มานาพูดยกตัวอย่างมาตะกี้เนี่ยเป็นการรบกวนรบกวนคนอื่นหรือละเมิดสิทธิของคนอื่นแต่ narcissist ไม่รู้ตัวค่ะไม่คิดด้วยนะว่าการที่ทำอย่างเงี้ยคือการที่อย่างที่บอกนะละเมิดสิทธิ์คนอื่นละเมิดขอบเขตของคนอื่นหรือว่าเป็นการรบกวนคนอื่นนะคะ narcissist เนี่ย มักจะคอยจี้ถามนะว่าอยู่ไหนทำอะไรกับใครไปที่ไหนเมื่อไหร่จะกลับออกไปตั้งแต่กี่โมงไหนขอฟังเสียงคนนั้นคนนี้หน่อยที่อยู่ด้วยเนี่ยว่าจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ จุ้นอะจุ้นมากเลยนะ ซึ่งถ้าคนปกติเนี่ยเขาจะมี boundary ที่ดีเขาจะมีขอบเขตที่ดีใช่ไหมคะเขาจะรู้สึกไม่ชอบใจรำคาญใจใช่ไหมว่าอะไรเนี่ยเพิ่งจะมารู้จักกันเนี่ยทำไมถึงได้มา จุนจ้านวุ่นวายทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอะไรขนาดนี้นะคะเขาก็เลย จะเลิกคบตั้งแต่ตอนนี้เลยนะ คือความสัมพันธ์นี่คือยังไม่ได้เริ่มเลยนะ แค่แบบจีบๆกันเขาก็ไม่เอาแล้วนะ ทีนี้ก็มีคนปกติอีกบางคนนะคะที่อาจจะรู้สึกอย่างเงี้ย รู้สึกรำคาญ รู้สึกไม่พอใจ รู้สึกว่าทำไมมันเยอะจังอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่คิดมาก ก็เลยยอมคบต่อไปค่ะ จนถึงขั้นที่สอง ซึ่งก็คือขั้น devalue นะ ตอนนี้คือเป็นแฟนกันแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้แหละ คนปกติเนี่ยจะมาเลิกที่ที่ว่าผ่านคบผ่านขั้นขั้น love bombing มาถึงขั้นที่สอง จะมาเลิกกับ narcissist เอาขั้นนี้ เพราะว่า ช่วงนี้ narcissist เริ่มทำตัวเปลี่ยนไปใช่ไหมคะ อะไรที่เคยให้อะไรที่เคยทุ่มเท อะไรที่เคยตามใจเอาอกเอาใจทุกอย่างดูแล take care อย่างดีให้นู่นให้นี่พาไปนั่นไปนี่ ตอนนี้หยุดหมด คนปกติเนี่ยเขาจะรู้สึกได้ว่า เดี๋ยวก่อน นี่มันไม่เหมือนเดิมนี่ เธอไม่เหมือนเดิม เขาจะรู้ว่าเธอคือ narcissist เนี่ยไม่เหมือนเดิม เขาก็จะเลิกคบ narcissist ค่ะ เพราะว่าเขารู้ว่าคนที่เปลี่ยนไปไม่ใช่เขา คนที่เปลี่ยนไปคือ narcissist เพราะฉะนั้นไม่ใช่ความผิดเขา แล้ว narcissist เปลี่ยนไป อ้าวแล้วจะคบต่อทำไม เพราะว่าเดิมเคยชอบแบบนั้นแบบนี้ใช่ไหม แต่ตอนนี้ไม่ทำตัวอย่างนั้นแล้วอะแล้วจะคบทำไมใช่ไหม เขาก็เลิก หรือ มีกรณีที่สองคือ narcissist นอกจากจะหยุดให้อะไรที่เคยให้แล้ว เริ่มอย่างที่มานาพูดในคลิปที่แล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูเดี๋ยวมานาจะทิ้งคลิปอันนั้นเอาไว้ตอนท้ายของคลิปวันนี้นะคะ narcissist เนี่ยถึงขั้นนี้จะเริ่มหาผลประโยชน์ใช่ไหมที่บอกว่าจะตักตวงเอาคืนแล้วนะจากที่ลงทุนไปตอนแรกใช่ไหมคะเขาก็จะเอาคืน ก็จะเริ่มเรียกร้องเอานั่นนี่ขอนั่นขอนี่ขอให้ช่วยนั่นนี่ขอเงินเท่านั้นเท่านี้ หรือว่าเริ่มมาสั่งเริ่มมาควบคุมนะคะ มาสั่งว่าไม่ให้ไปนู่นไปนี่กับใคร มาควบคุมว่าเธอห้ามทำอย่างนั้นอย่างนี้ เธอต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้เท่าที่ฉันบอกเท่านั้นนะ อย่างเงี้ยแล้วก็มามีพูดจาไม่ดี มาทำตัวไม่ดีใส่ทำตัวงอนงี่เง่า หรือว่ามีคำพูดแรงๆใส่ มีการด่าทอมีการทะเลาะบ่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นคนปกติเขาจะเลิกคบตรงนี้เลย เพราะว่าเขามีความรักตัวเองมากนะคะ เขามีความเคารพในตัวเอง มี boundary ที่ดีนะ แล้วก็รู้จักที่จะปกป้องยืนหยัดเพื่อสิทธิของตัวเองค่ะ เขารู้จักคุณค่าของตัวเอง ทีนี้พอ narcissist อย่างที่บอกนะ มีท่าทีเปลี่ยนไปหรือว่าทำตัวไม่ดีกับเขาเนี่ย เขาก็จะรู้ว่านี่ไม่ใช่ความผิดฉัน นี่คือเธอต่างหากที่กำลังทำไม่ดีอยู่นะ narcissist เป็นคนที่เปลี่ยนไปเองนะคะ แล้วคนที่ปกติเนี่ยเขาอาจจะลองพูดคุยด้วยนะว่าเออทำไมถึงเป็นแบบนี้ทำไมเธอเธอทำอย่างนี้ทำไมเธอถึงเปลี่ยนไปอย่างนั้นอย่างนี้ พูดด้วยเหตุผลนั่นเองนะ แต่พอพูดด้วยเหตุผลแล้ว narcissist กลับทำตัวไม่มีเหตุผลใส่ค่ะ หรือ มีมีเหมือนการการโทษนะว่าไม่ใช่ฉันฉันไม่ใช่คนที่เปลี่ยนไป ฉันไม่ใช่คนที่ทำตัวไม่ดีเธอต่างหากที่ที่เป็นคนทำอย่างนั้นอย่างนี้น่ะไปใส่ร้ายคนนั้นใช่ไหมหรือว่า อ้างว่าที่ฉันทำไม่ดีกับเธอ เพราะว่าเธอนั่นแหละเป็นต้นเหตุ ซึ่งคนปกติเนี่ยเขาฟังอย่างนี้เขาจะรู้สึกว่าแบบเดี๋ยวก่อนตรรกะมันไม่ใช่อ่ะ อย่างนี้มันไม่ถูกอ่ะ เขารู้ค่ะว่าอะไรถูกอะไรไม่ถูกอะไรคือความจริงอะไรไม่ใช่ความจริงนะ แล้วเขาเป็นคนที่เหมือน inner ข้างใน solid นะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะดูเรื่องนี้ขาดนะคะ แล้วก็เลยรู้ว่าไม่ใช่แล้วนะ แล้วเขาก็เลยจะ ตัดกับตัดความสัมพันธ์กับ narcissist ตรงนี้เลยนะ คือเลิกเลิกเป็นแฟนกันตรงนี้เลย เพราะว่าเขาคิดว่ามันเรื่องอะไรที่ฉันจะต้องมาทนรับพฤติกรรมแย่ๆจากคนแย่ๆแบบนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้ อ๋อแล้วอีกอย่างนึงก็คือคนปกติเนี่ยด้วยความที่เขามีความมั่นใจในตัวเองไม่กลัวที่จะใช้ชีวิตอยู่ตามลำพังหรือว่าต้องโดดเดี่ยวไม่มีแฟนอะไรเงี้ยเขาเฉยๆเขามีเพื่อนฝูงเยอะแยะหรือว่าต่อให้ไม่มีเพื่อนเขาก็อยู่ตัวของเขาคนเดียวได้เขาก็เลยไม่ได้แคร์ว่า เออฉันจะต้องคบคนนี้ทั้งๆที่คนนี้ปฏิบัติตัวกับฉันแย่ใช่ไหมเขาก็ไปเพราะว่าเขาเขาโอเคกับชีวิตของเขาคนเดียวใช่ไหมคะเขาก็รู้สึกว่าไปอยู่คนเดียวถึงแม้จะเหงาบางทีก็ยังดีกว่าต้องมานั่งทนรับพฤติกรรมแย่ๆจากคนแบบนี้นะคะเขาก็เลยเลิกคบนั่นเองนะ ทีนี้เรามาว่ากันถึงว่าความสัมพันธ์ระหว่าง narcissist กับคนที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยจะต่างกับคนปกติยังไงนะ ซึ่ง คนที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยคือคนที่คบกับ narcissist ตั้งแต่ขั้นแรกนะคะก็คือ love bombing นะแล้วก็ถึงขั้นที่สองคือ devalue นะคะซึ่งพอ narcissist เริ่มทำตัวไม่ดีใส่เริ่ม เรียกร้องเริ่มมีการด่าทอดูถูกถากถางเริ่มมาเบียดเบียนเริ่มมาบังคับเริ่มมาเจ้ากี้เจ้าการมาห้ามนู่นห้ามนี่สั่งนั่นสั่งนี่คนที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยจะต่างกับคนปกติตรงนี้คนปกติคือไม่ทนใช่ไหมรู้ว่านี่ความผิดของ narcissist ไม่ใช่ความผิดของฉันเลิก คนที่เป็นเหยื่อเนี่ย ไม่เลิกค่ะจะทนรับการทารุณจาก narcissist และยอมทำตามทุกอย่างที่ narcissist สั่งให้ทำนะซึ่ง ด้วยความด้วยหลายเหตุผลนะเดี๋ยวมานาจะอธิบายว่าทำไมคนเหล่านี้ถึงทนนะ แต่เอาเป็นว่า คนที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยเขาจะทนแบบนี้ อยู่ในความสัมพันธ์กับ narcissist แบบนี้จนถึงจุดที่ทนไม่ไหวซึ่งก็อาจจะเป็นหลายเดือนอาจจะเป็นหลายปีนะคะแล้วสุดท้ายก็คือทนไม่ไหวเลิกไปเอง หรือถ้าไม่เลิกใช่ไหมก็จะไปเจอขั้นที่สามนะคะก็คือ discard นั่นเองนะ narcissist จะทิ้งคนนี้ในที่สุดนะคะ ทีนี้เรามาว่ากันว่าทำไมคนที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยถึงได้ทนจังเลยนะทั้งๆที่ narcissist ทำตัวไม่ดีใส่ขนาดนี้นะคะ เพราะว่าคนที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยอาจจะเป็นคนดังต่อไปนี้นะคะ ข้อแรกเลยคือเป็นคนใจดีค่ะคือเป็นคนที่ยอมคนอื่นนะเป็นคนที่ไม่ถือสาเอาความอะไรใครนะเป็นคนที่อยากจะช่วยเหลือคนอื่นอยากแก้ปัญหาให้คนอื่นอยากโอบอุ้มดูแลคนอื่นอยากดูแล take care เอาใจใส่คนอื่นนะคะ ถึงแม้ว่า narcissist เนี่ยจะทำตัวไม่ดีใส่ต่างๆนานานะแต่ด้วยความที่เขาเป็นคนใจดีนะเขาก็เลยให้อภัยตลอดเลยนะคะแล้วก็มีความเห็นใจให้กับ narcissist ว่าเออเขามีปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้เขาถึงได้ทำตัวแบบนั้นแบบนี้นะเออก็เป็นเรื่องที่น่าสงสารอะไรก็ว่าไปเขาก็เลยยอมทนยอมช่วยเหลือยอมทุกๆอย่างนะคะยอมให้ทุกอย่างที่ narcissist อยากได้ เพราะว่าเขารู้สึกหวังดีกับ narcissist นั่นเองนะคะ คนประเภทที่สองนะคะ ที่ยอมทนอยู่ในความสัมพันธ์กับ นาร์ซิสซิสต์ นะ ก็คือคนที่เป็นคนตรงกันข้ามกับคนปกติ คือคนที่ไม่รู้จักคุณค่าของตัวเอง เป็นคนที่ไม่มีความรักให้ตัวเองมากพอ หมายถึงว่าเขารักคนอื่นมากกว่ารักตัวเอง จนถึงขั้นที่ว่าต่อให้คนอื่นทำร้ายตัวเอง เขาก็ยังจะยอมค่ะ เขาก็จะยังทนอยู่เพราะว่ารักคนอื่นนะ มากกว่ารักตัวเอง คนที่เป็นคนตรงข้ามกับคนปกติเนี่ยยังไม่มี boundary ที่ดีด้วยนะ คือจะปล่อยให้คนอื่นเข้ามาล่วงล้ำขอบเขตอะไรยังไงของตัวเองก็ได้หมดเลยนะ ไม่กล้าที่จะยืนหยัดรักษาขอบเขตและรักษาสิทธิ์ของตัวเองนะคะ แล้วก็คนที่เป็นคนตรงกันข้ามกับคนปกติเนี่ย เป็นคนที่ไม่มีความเคารพให้กับตัวเอง คือถ้าเคารพตัวเองให้เกียรติตัวเอง ก็จะไม่มีวันยอมปล่อยให้คนอื่นมาปฏิบัติตัวไม่ดีกับตัวเองขนาดนี้ใช่ไหม ซึ่งคนที่เป็นแบบเนี้ยที่มานายกตัวอย่างไปตะกี้นะว่ามีคุณสมบัติอะไรบ้างนะ อาจเป็นคนที่มีพ่อแม่ที่ไม่มีการอบสั่งสอนอบรมเลี้ยงดูที่ดีพอนะคะ หรือว่าบกพร่องนั่นเองนะ คือไม่ได้สอนให้ลูกมี inner ที่แข็งแรง ไม่ได้สอนให้ลูกรู้จักที่จะหลีกเลี่ยงการถูกหาผลประโยชน์จากคนอื่น ซึ่งคนที่เป็นแบบนี้เขาอาจจะมีพ่อแม่ที่เข้มงวดมากๆนะ คือถูกสอนให้ยอมพ่อแม่อย่างเดียว แล้วพอโตมาไปเข้าสังคมไปเจอ narcissist เข้า เขาก็เลยยอมทุกคนไปหมด รวมถึงยอม narcissist ด้วยค่ะ เพราะว่าเขาไม่รู้จักว่าถ้าไม่ยอมจะต้องทำยังไง เขาไม่เคยทำตัวอย่างนั้นไง คือเขาต้องยอมตลอดใช่ไหม เขาเลยไม่รู้ ถ้าไม่ยอมต้องทำยังไง หรือจะพูดง่ายๆก็คือว่าคนแบบนี้คือคนที่เราเรียกว่าคนหัวอ่อนนั่นเองนะคะ ใครจะว่าอะไรก็จะโอนอ่อนตามได้ง่ายนะ แล้วก็ไม่กล้าหือไม่กล้าอือกับใครนะคะ ไม่อยากมีปากมีเสียงหลีกเลี่ยงการทะเลาะวิวาทการขัดใจนะ คนประเภทที่สามที่ยอมทนอยู่ในความสัมพันธ์กับ narcissist นะคะ ก็คือคนที่มีพ่อแม่เป็น narcissist ซะเองค่ะ คนแบบนี้เขามีชื่อเรียกนะคะว่า codependent เรื่องนี้นี่คือยาวมากๆนะคะ แล้วก็รายละเอียดเยอะมากลึกมาก มานาจะต้องขออนุญาตแยกไปพูดเป็นอีกคลิปนึงทีหลังนะคะ แต่วันนี้จะพูดสั้นๆให้ฟังนะว่า codependent เนี่ยก็เป็นเหมือนคนในข้อตะกี้นะ คือคนที่เป็นตรงข้ามกับคนปกติ แต่ว่าสิ่งที่ต่างกันก็คือคนในข้อตะกี้เนี่ยพ่อแม่เขาอาจจะไม่ได้เป็น narcissist ค่ะ เพียงแต่ว่ามีการละเลยในการเลี้ยงดูอบรมลูกบางอย่าง หรือว่าเลี้ยงดูอย่างไม่ถูกต้อง คือที่บอกว่าบังคับหรืออะไรนั่นเองนะ เกือบเข้มงวดจนเกินไป แต่ว่า codependent เนี่ยพ่อแม่เป็น narcissist แล้ว narcissist ที่เป็นพ่อแม่เนี่ยฝึกให้คนเป็นลูกต้องยอม narcissist จะได้ยอมตัวเองไง ตัวเองจะทำอะไรจะเอาอะไรจะกดขี่ลูกขนาดไหนได้หมด ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ คนที่เป็น codependent เนี่ยก็คือลูกของ narcissist เนี่ยยังถูกลงโปรแกรมนะ โดยไม่รู้ตัวนะ ให้เลือก narcissist เป็นแฟนด้วยเมื่อตัวเองโตขึ้น อย่างที่บอกนะคะว่าเรื่องนี้ยาวมากนะมานาจะต้องขอไปพูดในคลิปทีหลังนะคะ แล้วก็อยากจะให้ติดตามนะนะ ถ้าเกิดว่าใครที่เป็น ลูกแล้วก็มีพ่อแม่ที่เป็น narcissist เนี่ย คุณอาจจะเป็น codependent ก็ได้นะคะ มานาพูดเลย เป็นค่ะ ตอนนี้หายแล้วนะ คิดว่า แต่ว่านั่นแหละนะ เรื่องนี้มันยาวไว้ค่อยคุยกันนะคะ คน แบบที่สี่นะ คนที่ ทนอยู่ในความสัมพันธ์กับ narcissist ประเภทที่สี่เนี่ยเขาเรียกว่า empath คำว่า empath เนี่ยเขาย่อมาจากคำว่า empathic ซึ่ง ก็คือคนที่เต็มไปด้วยความเมตตาสงสาร จะคล้ายๆกับคนแรก คนในข้อแรกก็คือคนใจดีนะคะ แต่จะต่างกันตรงที่ว่าคนที่เป็น empath เนี่ยเขามีการรับรู้ถึงความรู้สึกของคนอื่นได้เป็นอย่างดี คือเขา sensitive นั่นเองนะ ทำให้เขามีความรู้สึกอ่อนไหวได้ง่ายตามความรู้สึกของคนอื่น เช่น ถ้าคนอื่น คนใกล้ตัวเขาเป็นทุกข์นะ รู้สึกเป็นทุกข์ ถึงแม้ว่าจะไม่พูดอะไรเลย จะไม่แสดงออกอะไรเลย แต่คนที่เป็น empath เนี่ย เขาจะรับรู้ได้ถึงความทุกข์ที่คนนั้นมีอยู่ภายใน แล้วทำให้เกิด need ที่แรงมากๆนะ ว่าฉันจะต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่อช่วยให้คนนี้พ้นทุกข์ เพื่อแก้ปัญหาให้คนนี้นะ เมื่อ empath มาเจอกับ narcissist ค่ะ จะเกิดอะไรขึ้น empath ก็รับรู้ได้เช่นกันว่า narcissist มีความต้องการ หลายอย่างต้องการให้ช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นทางกายนะคะ คือการต้องการให้คนอื่นช่วยเหลืออะไรให้ทำสิ่งต่างๆ ให้ต้องการเงินทองความช่วยเหลือด้านการงาน ความรู้หรืออะไรก็แล้วแต่นะ ลงแรงทำอะไรก็ว่าไป หรือ narcissist มีความต้องการทางใจ ก็คือการต้องการทางเสบียงอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นเชิงบวกและเชิงลบก็ตามนะคะ คือคนที่เป็น empath เนี่ยเขาจะรับรู้ได้ถึงความต้องการของ narcissist เหล่านี้นะ แล้วก็เลยเกิด need อย่างแรงกล้าขึ้นมาว่า ฉันจะต้องช่วย narcissist ให้ได้ ฉันจะต้องตอบสนองความต้องการเขาให้ได้นะ narcissist ก็ทำไงคะ รู้เกมค่ะว่า อ้าว ไอ้คนนี้ชอบช่วยเหลือคนอื่นนี่ คนนี้ขี้สงสารคนอื่นนี่ โอ้ คนนี้นี่ sensitive นี่ ขนาดฉันยังไม่ทันได้อ้าปากพูดว่าฉันจะเอาอะไร เขาก็อ่านใจฉันออกนะ โอ้โห อย่างนี้นี่เป็นเหยื่อชั้นดีเลยนะคะ ค่ะ ก็จะเห็นว่า คนที่มานาเล่ามาทั้งหมด สี่ ประเภทเนี่ย ที่เป็นคนที่ตกเป็นเหยื่อนะ ในความสัมพันธ์กับ narcissist เนี่ย เขามีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือคนเหล่านี้ยอม narcissist ค่ะ ไม่ว่าเขา narcissist จะเรียกร้องเอาอะไรนะ หรือจะทำตัวไม่ดีใส่ยังไงนะ คนเหล่านี้ก็จะยอม narcissist เสมอ จะยอมทุกอย่าง จะปล่อยให้ narcissist ทั้งหาผลประโยชน์ แล้วก็ทำตัวไม่ดีใส่ตัวเองอยู่นั่นแหละ จะยอม ให้อะไรก็แล้วแต่ ถึงแม้ตัวเองจะเดือดร้อนก็ยอมค่ะ เพราะอย่างนี้นะ คนเหล่านี้ก็เลยตกเป็นเหยื่อของ narcissist ได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ มีความอดทนมากนะ ถึงถึงขั้นที่ว่าทนไปจนถึง narcissist ทนไม่ไหวซะเองต้องทิ้งนะคะ ก็เลยไปสู่วงจรความสัมพันธ์ขั้นสุดท้ายก็คือ discard นั่นเองใช่ไหมคะ แล้ว narcissist พอทิ้งคนนี้ไป แน่นอนว่าก่อนจะทิ้งเขาต้องไปมีคนใหม่รอไว้ก่อน เพราะว่า นาร์ซิสซิสต์ จะมีช่องว่างไม่ได้เลยนะ จะไม่แบบว่าคบเป็นคนๆไปนะคะ คือพอคิดว่าเบื่อคนปัจจุบันแล้วเนี่ย จะเริ่มมองหาเหยื่อรายใหม่ แล้วก็จะไปทำวงจรสามขั้นนี้ใส่เขา อาจจะเป็นขั้นแรกคือไปทำ love bombing ใส่คนอื่นเขา แล้วก็ทำใส่หลายๆคน แล้วดูว่าใครจะติดกับอีกเช่นเคย แล้วถ้าคนนั้นติดกับคนนั้นนะคะ จะตกเป็นเหยื่อรายใหม่ เมื่อ นาร์ซิสซิสต์ รู้ว่าคนที่ตัวเองไปหาเป็นเหยื่อรายใหม่เนี่ยติดกับแล้วเนี่ย จะ จะมีความสัมพันธ์กับคนนั้นแล้วเนี่ย เขาก็จะกลับมาเลิกกับคนเก่า ถึงได้ถูกทิ้งอย่างงงๆไงคะ เพราะว่า นาร์ซิสซิสต์ วางแผนมานานแล้ว แต่ว่าทำลับหลังนะ คนที่เป็นแฟนปัจจุบันน่ะไม่รู้เรื่องหรอกนะคะ เนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าวงจรความสัมพันธ์ของ นาร์ซิสซิสต์ จะวนแบบนี้ไปเรื่อยๆ คือไปหาคนใหม่ เดี๋ยวก่อน เบื่อคนปัจจุบัน ไปหาคนใหม่ คนใหม่ติดกับ กลับมาทิ้งคนเก่า แล้วก็คบคนใหม่ไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปวนสามขั้นอย่างนี้อีกนะ แล้วก็เป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ ก็หวังว่าที่มานาพูดมาวันนี้จะไม่งงอีกเช่นเคยนะคะ แล้วตามที่สัญญานะคะ เดี๋ยวคราวหน้ามานาจะกลับมาเล่าให้ฟังว่าความสัมพันธ์ระหว่างนาร์ซิสซิสต์ด้วยกันเนี่ย เขาจะไปด้วยกันรอดไหมนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ